สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะมาดูดวงในด้านการงานนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างในเดือนนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างเนาะ มาดูกันเลยค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในเรื่องการงานของเดือนนี้นะคะ การงานนะคะ คุณรู้สึกเงียบๆนิ่งๆ การงานไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่ในเดือนนี้มีความนิ่งมากขึ้นนะคะ หรือว่าใช้ความคิดความอ่านใช้สติปัญญาสมองมาก คนที่คิดไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ แม้กระทั่งพวกการออกแบบนะคะ คนที่ทำงานด้านนี้สถาปนิกต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งวิศวกรต้องใช้ความคิดหรือนิ่งมากขึ้นในเดือนนี้ถึงจะประสบความสำเร็จ หรือบางครั้งอาจจะยุติหรือจบกับงานเก่าที่เราคิดว่ามันคลาคาซังค้างคาอยู่สำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีนะคะ บางคนอาจจะจบมาอย่างทำงานอีกด้านหนึ่งที่ไม่ตรงกับความคิดความอ่านของคุณนะคะ แต่จะประสบความสำเร็จพูดง่ายๆว่าจะก้าวขั้นได้นะคะ ก้าวขั้นก้าวกระโดดในหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ขอให้ลดละความตึงเครียดปล่อยวางนิดนึงนะคะ จะมีการเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นภายในสามเดือนนี้สำหรับคนที่หาโปรเจกต์งานใหม่ หรือว่ามีที่ใหม่ๆหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ หรือว่ามีการเริ่มต้น บางคนกรณีนะคะ อาจจะโยกย้ายตำแหน่งได้นะคะ หรือเปลี่ยนแปลงสาขาหน้าที่การงาน อาจจะจากงานที่เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามที่เรามุ่งหวัง หรือไม่ตรงกับโปรเจกต์ที่เราต้องการนะคะ เดือนนี้จะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ จะเป็นงานที่ดี หรืออาจจะต้องทำงานเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ พูดง่ายว่าทำงานสอง สองหลัก สองฝักสองฝ่าย หมายถึงว่าอีกงานนึงเป็นงานประจำ อีกงานนึงเป็นงาน งานโดยตัวหรืองานฟรีแลนซ์ของตัวเราที่รับงานสองด้านจะรับเงินสองต่อเช่นกันในไพ่ขึ้นมาประสบความสำเร็จคนที่มีความคิดความอ่านที่อยากจะมีงานเป็นของตัวเองหรือธุรกิจของตัวเองจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้คนที่ค้าขายเจรจานะคะ การพูดคุยเกี่ยวกับน้ำดื่มเครื่องดื่มทุกอย่างเดือนนี้จะไปได้สวยนะคะ แต่ทำอะไรต้องใจเย็นๆเพราะในไพ่ขึ้นมามันจะมีการชะลอตัวนิดนึงเนาะในช่วงกลางเดือนนะคะ แล้วปลายเดือนไปแล้วถึงจะดีในไพ่ขึ้นมาทำอะไรให้ใจเย็นๆพิจารณาจะจะมีโปรเจกต์ใหม่ <coughs> ขอโทษค่ะ จะมีโปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่ๆเข้ามาในเดือนนี้นะคะ จะเป็นเราจะมองหาความรู้สึกว่าเหมือนมีกำลังใจในด้านการทำงานมากขึ้นความเข้มแข็งให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ จะมีการเฉลิมฉลองกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่ร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะคะ ในกลุ่มเพื่อนจะประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ที่เราทำหรือว่าเรากำลังมองหางานใหม่ๆที่หมอบอกไป จะได้เพื่อนดีคนงานดีๆที่ร่วมให้ความร่วมมือในเนื้องานด้านการงานนะคะ พูดง่ายๆว่าเดือนนี้คุณทำอะไรอาจจะตั้งยอดหรือตั้งเป้าไว้อาจจะไม่ตรงกับที่เราคิดแต่ทุกอย่างจะราบรื่นได้ดีหรือว่าเราคิดไว้ว่าต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเกินคาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ที่หมอบอกนะคะ ค่อยๆพิจารณาพิเคราะห์ในด้านการงานเนื้องานสายงานที่เราทำอยู่แล้วจะประสบความสำเร็จมากขึ้น มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองนะคะทำอะไรต้องการรับเงินหรือทำหน้าที่สองตำแหน่งในเวลาเดียวกันควบนะคะ แต่ต้องพักผ่อนให้เพียงพออาจจะมีการเหนื่อยนะคะแล้วร่างกายอาจจะอ่อนเพลียได้ในช่วงนี้ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆเนาะ แล้วจะมีเพื่อนหรือว่าบุคคลรอบข้างที่เรารู้จักมักจีจะเป็นเจ้านายเก่าหรือเพื่อนร่วมงานอาจจะขอความช่วยเหลือเรา ให้การสนับสนุนหรือว่าหยิบยื่นงานที่ดีๆให้เรานะคะ ในเดือนนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาเช่นกันสำหรับคนที่มีการวางแผนงานวิศวกรนะคะ คนที่คิดนักวิคิดวิเคราะห์วิจารณาการออกแบบนะคะ ได้หมดเลยที่หมอบอกนะหรือกระทั่งคนที่ทำงานค้าขายด้านอาหารนะคะ การกินเนาะ การ support ต่างๆในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จเพราะว่าเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดให้การสนับสนุนมากขึ้น และเป็นไปได้ในในทิศทางที่ดีขึ้น หมั่นทำบุญถวายสังฆทานนะคะ เกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ แม้กระทั่งน้ำเปล่าถวายท่านนิดนึงกระทั่งแสงสว่างนะคะ ด้านนี้จะด้วยทำบุญในการนั่งสมาธิในโบสถ์สักห้านาทีสิบนาทีจะเป็นการเสริมบุญสติปัญญาคนให้มากขึ้น ทางด้านความคิดความอ่านจะเฉลียวฉลาดมากขึ้นที่หมอบอกนะคะ มีความอดทนมีความทะเยอทะยานสูงในสามเดือนนี้จะประสบความสำเร็จในด้านการงานที่คุณมุ่งหวังไว้นะคะ หยิบจับอะไรก็จะเป็นตรงตามเป้าที่เราตั้งมั่น เพียงแต่อย่าละทิ้งความพยายามแค่นั้นเองนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งขอให้ท่านรับเอาแต่พลังงานด้านดีด้านบวกไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆครั้งต่อไปนะคะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวังนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดูแลรักษาสุขภาพอนุโมทนาบุญและขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ